ผมมีความสุขทุกๆครั้งนะครับที่ผมได้มาทำคลิปนะฮะ ทั้งไลฟ์สด ทั้งมาพูด4นาที5นาที นะครับ มาเตือนภัยเรื่องสินเชื่อเถื่อนสินเชื่อออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับแม้กระทั่งเรื่องดูดเงินกดลิงก์นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับ ถึงคลิปที่ผมทำ มันจะเป็นเรื่องที่เครียดนะครับ ไม่บันเทิงเหมือนคลิปต่างๆของคนอื่นเขานะครับ แต่ผมมีความสุขนะที่ผมได้มาทำตรงนี้นะครับ ปีกว่านะฮะจะ2ปีแล้ว ครบวันที่27ตุลาเมื่อไหร่ก็ครบ2ปีแล้วครับแต่ผมภูมิใจนะครับที่ผมได้ช่วยเหลือใครหลายๆคนนะครับ ผมว่าหลักหมื่นคนนะครับที่รอดจากตรงนี้ นะครับ ถึงมันจะเหนื่อยหน่อย นะครับอาจจะท้อหน่อยนะครับ แต่ผมก็ยังเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คนใหม่มาเรื่อยๆอยู่แล้ว ผมยังบอกอยู่ว่าผมอะ เหมือนครูคนนึงอยู่ในโรงเรียนน่ะ ลูกศิษย์ก็จบออกไป แต่ครูยังอยู่ที่เดิม ยังคอยรับศิษย์ใหม่ นะครับรับเด็กนักเรียนใหม่นักศึกษาใหม่เข้ามาอยู่ นะครับ ก็ช่วยกันไป นะ ผมมีความสุขมากเลยวันนี้ที่ผม เห็น นะครับผมเห็นแชทอยู่แชทหนึ่งนะฮะ เขาเพิ่งมาเจอคลิป ถึงมันจะเจอช้าไปก็ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร นะฮะ แชทนี้นะครับนะเขาบอกว่าวันนี้เริ่มบิดเป็นวันแรก ต้องยกเลิกการใช้ไลน์กับเฟซไปเลยใช่ไหมคะ จ่ายไม่ไหวแล้วค่ะ จ่ายมาตั้งแต่เดือนมกรา รวมยอดที่จ่ายไป 190,000 กว่าบาท นะฮะ ข้อความตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมโอเคในระดับหนึ่งนะครับที่เขาเริ่มบิด และดีใจด้วยนะครับ ที่คิดว่าเฮ้ย น้องคนนี้เขามาเจอคลิปแล้ว หยุดแล้ว กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กลัวคำขู่ใดๆของพวกมิจฉาชีพ นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคุณคิดดูนะครับ มันผ่านมากี่เดือนเนี่ยตอนนี้เดือนเมษาเนี่ย 2-3 เดือนน้องเขาอยู่ในวังวนแบบนี้ จนถึงหลักแสน เห็นไหมครับ มีตัวอย่างหลายๆคลิป ตัวอย่างหลายๆท่าน ประสบการณ์จากหลายๆท่านจากหลายๆคลิป นะฮะอยู่ในวังวนแบบนี้ เขากู้ตอนแรกเนี่ย 100% ครับแค่หลักพัน แต่ไหลยาวมาถึงแสนได้ ก็อยู่ในนี้ไงอยู่ในวังวนเนี่ย 2-3 เดือน เห็นไหมมันถึงแสน ผมเลยย้ำเสมอว่าเฮ้ย อย่ากลัว มีสติอย่าโลกสวยเฮ้ยกูต้องหามาจ่ายนะเฮ้ยแล้วมันจะจบ มันใช่ที่ไหนล่ะครับ เห็นไหมไหลจนไปขนาดเนี้ย เนี่ยแล้วนี่ก็โดนทางไลน์ทักมาผมเชื่อได้เลยต้องมี นะฮะและจ่ายรายวันด้วย และจ่ายแบบเนี้ย คุณยืมญาติพี่น้องแน่ยืมเพื่อนฝูงแน่ คุณไม่มีทางจ่ายไหวหรอกครับคุณเงินเดือนเท่าไหร่ คุณทำงานได้เงินเท่าไหร่ต่อเดือนอะ คุณจ่ายเกินนั้น แล้วคุณหามาได้ไงยืม กู้ หนักไหมอย่างเงี้ยหนักไหม เครียดไหมผมถามหน่อย แม่งเครียดกันทุกคนแหละ นะครับ อย่างน้องคนนี้เอาสิบิดวันแรก ผมนี่แบบยิ้มในใจอ่ะ เคยแบบมีความรู้สึกที่แบบดีใจแล้วมันพูดไม่ออกไหมล่ะ ไอ้ห่าเพื่อนกูก็ไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ญาติผมด้วย แต่ทำไมมันรู้สึกอิ่มอ่ะ ไอ้ที่มันปลื้มใจอ่ะมันปลื้มใจอ่ะ ทำไมทำให้เขา เฮ้ยกล้าบิดเว้ยเฮ้ย ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ หมดครับทั้งชีวิตก็ไม่เหลือ คนรอบข้างก็ไม่เหลือ นี่ล่อไป190,000กว่าบาทแล้วอ่ะจะไปถึงล้านเลยไหม นะฮะ มันรู้สึกอิ่มอ่ะผมรู้สึกอิ่มที่ว่าเฮ้ยเขามาเห็นคลิปเราอ่ะแล้วเขาทำอ่ะเขาสู้อ่ะ ใครนะครับ ที่ เขาเรียกว่าไงท้อ เครียด ไม่เอาละกูจะคิดสั้นแล้ว มีหลายคนนะฮะทักแชทมานะฮะรู้อยู่แก่ใจนะครับ ผมไม่ว่าอะไรนะครับ นะผมยังไม่ได้พิมพ์ตอบด้วย คือมันรู้สึกอยู่ในใจอยู่แล้วเดี๋ยวมาพูดคลิปลงแล้วกัน เห็นไหมฮะ เขาโดนหนักกว่าคุณอีกเนี่ยล่อเป็นแสนแล้วเนี่ย คนที่โดนประมาณ 4-5 หมื่นเนี่ยเฮ้ยจะคิดสั้นอะไรแล้ว นะ ค่อยๆแก้ไขปัญหาชีวิตสิวะ มันไม่ตายหรอกแค่นี้แล้วแม่งเป็นมิจฉาชีพด้วยมันไม่ได้ตามคุณโอ้โหไปถึงบ้านถึงอะไร ก็มันเป็นโจร มันแค่ข่มขู่ ลองสักครั้งหนึ่งเถอะว่า ลองสู้หน่อยสิวะ สู้ดิ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเว้ยเราไม่ได้โดนคนเดียวนะคนอื่นเขาก็โดนกันหมด แล้วทำไมคนอื่นเขาผ่านมาได้อะ ฮะแล้วกูจะเป็นแกะดำหรือไง กูจะตายคนเดียวเหรอ ไม่ใช่ดิ สู้นะครับน้องคนนี้เขายังสู้เลย เขาเพิ่งมาเห็นคลิปด้วยซ้ำเห็นคลิปปุ๊บเขาคิดที่จะแก้ไขแก้ปัญหา ไม่คิดสั้น บวกเป็นบวกบูเป็นบู ไม่มีอะไรหรอกครับมิจฉาชีพแม่งก็อยู่ในนั้นน่ะห้องสี่เหลี่ยม นะฮะ แค่ข่มขู่แค่นั้นน่ะหน้าตาก็ยังไม่เห็น มันกลัวเรามากด้วยซ้ำมันกลัวโดนจับนู่นมันกลัวทางกฎหมายนู่น เขาตามจับกันหมด และเราเป็นผู้เสียหายแล้วมันกลัวอะไรแล้ว เอาหน่อยนะทุกคนนะผมขอมาบ่นให้ฟังเนี่ยตอนนี้ผมก็อัดคลิปเหมือนเดิมเนี่ย 4-5 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำทุกๆอย่างนะครับนะเพื่อหาเงิน มาเลี้ยงครอบครัว ถูกไหมครับ พวกคุณก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน เรายังมีคนที่รัก นะมีคนที่ต้องดูแลอยู่ข้างหลัง และเงินเนี่ยมันสำคัญ นะ ใครจะบอกว่าเงินไม่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แล้ว เงินมันไม่สำคัญตอนมี มันสำคัญตอนที่เราไม่มี และไปหาจ่ายให้มันอย่างนั้นเหรอ ทำงานมาวิกนึงจ่ายให้แม่งหมดแล้ว เอาที่ไหนอ่ะเอาที่ไหนใช้อ่ะ ไปกลัวมันทำไมเล่า แม่งได้ใจ มันหลอกเงินเราไปแม่งยิ้มเราอะเศร้าสร้อยหงอยเหงาทุกข์ จะตายห่ากันทั้งประเทศไม่ได้ดิ เอาหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ดิกลัวอะไรมันอ่ะ